โอเคครับผมก็อยู่กับเกม onepunchman นะครับ วันนี้ก็จะมาขาย DSV ที่ 449 นะครับ ก็เป็น ID ซุยริวแล้วกันโอเค ไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับ ID นี้ โอเค เริ่มที่เลเวลนะครับผม 88 พลัง4ล้าน8อันดับลานประลอง 149 ครับ ก็อันดับไม่ค่อยไกลนะ อันดับพลัง 188 ผ่านด่าน 203 ตัวละครสุดแกร่ง 168 กิวอันดับที่ 4 ครับผม ตัวละครระดับ SSR แล้วก็ SSR Plus นะครับมีซุยริว ปูบอม เคนโตมาจิน แม็กเกนจิสายฟ้าจะบอกว่าแม็กสายฟ้าเฉยเลย บาคุซัน SSR Plus โซนิก ราชาทะเลลึก พลิพลิซันเนอร์ ใต้ดิน แทงท็อปมาสเตอร์ จักรพรรดิเด็ก วัคซีนแมว อะตอมิก ปิดท้ายด้วยโจเซ่ครับผม แล้วก็ของดอง เอ้ย มีแบงค์ส้มอยู่ 3 แบงค์ แล้วก็มีตั๋วดำนะครับ 80 ใบ 80 ใบนี่ไม่ได้ทันกระบองเหล็กนะครับ ก็ไปทันอีกทีนู่น จะเป็นคิง แน่นอนว่าใช้นานกว่าตอนนี้ยังเป็น meta อยู่เลยนะ คิงนะตอนนี้ โอเคมา meta ของเซิร์ฟจีนอะแล้วแบบ โอ้โห มันผ่านมานานมากแล้วนะ ต่อไปนะครับผม ตัวละครระดับ SSR ก็ไปดูของกัน ก็เป็นบาคุซันไอเทม2ตา2นะ เป็น HP ความเร็ว 2 ชิ้น โอเค ซุยริวก็ผมเป็นโจมตีนะ ความเร็ว 1 ชิ้น ไอเทมอาวุธ 3 ดาว เฮ้ย ตอนผมรับมานี่ผมไม่รู้ว่าอาวุธ 3 ดาวเลยนะ ซุยริวงบน้อยอาวุธ 3 ดาวเหมือนจะมีคนถามหาอยู่นะครับ โอเค โจเซ่ไอเทม2ตา2เป็นเซต โจมตี HP ความเร็วมีหมดเลย อะตอมิกเป็น HP โจมตีไอเทม2ตา2ปูไอเทม2ตา2เป็น HP กินจิตสายฟ้า HP ประมาณนี้หลักๆประมาณนี้ โอ้โห ซุยริวอาวุธ3ดาว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอาวุธ3ดาวก็ ขายในราคานั้นแหละที่ลงไปแหละ โอเคมาเดี๋ยวเราไปไหนดีลานประลองป่ะลานประลองก็ได้ หรือจะไปฮีโร่ปีศาจเล่นทีมฮีโร่ป่ะ เล่นทีมฮีโร่เราจะได้ของด้วยไง ได้เพชรด้วย50เพชรนะ โอเคมาก็หวังว่าเราจะสู้ชนะนะ พลังเรา4ล้าน2นะครับซุยริวเอายืนหน้าเลยเหรอ เกนจิสายฟ้าปู่บอมโอเคป่ะไปกันเลย เฮ้ยจักรพรรดิเด็ก SSR Plus เฮ้ยโอ้ย รอดปะเนี่ยเราเอ้า มีฟูบุกิคอสตูมด้วยนะครับผม โอเค อัศวินสุนัขออกรบ อย่างน้อยโล่ของซุยริวก็ไม่แตกแต่เด็กตายไปละ ไปครับผมร่างสลัวบินเตะ โอ้โห สุดจัดสุดจัดแทงท็อปมาสเตอร์อบรัดฟัดเวียง อ่ะโอเคโลแตกครับผมฟุบุกิ ตีหนึ่งที อะตอมิกเอาอะตอมิกให้ตีธรรมดาเฉยเลย เฮ้ยอะตอมิกกันตีสิ พายุนรกครับผมฟุบุกิ แล้วก็เกนจิสายฟ้า ulti ถ้าอะตอมิก ulti นะ น่าจะดีกว่านี้ โอเคอัศวินสุนัขออกรบครับผมแต่ก็น่าจะโดนซุยริวเราเตะไปแบบยับยับแน่นอน อ่ะโอเคซุยริวครับผมร่างสลัวบินเตะ เป็นไงเป็นไงเหลือแค่ดาร์กชายดาร์กชายตีธรรมดามาหมาตีฟุบุกิฟุบุกิยังยืนไว้อยู่อะตอมิกครับผมตัดอะตอมชุบชับชุบชับไป บทขยี้สวยงามครับปู่บอมตีธรรมดาเรียบร้อยครับผมราก่อยดาร์กชาย โอ้โห ไปต่อกันเลย ขอตึงๆสัก4ล้านเท่ากันได้หรือเปล่า4ล้านเท่ากันนะครับไม่ได้ดูตัวด้วยว่าเป็นตัวอะไร เป็นตัวละครธรรมดาทั่วไปเลย แต่เมื่อกี้ตกใจนะจักรพรรดิเด็กถ้าเราไม่ใช่คอปู่บอมนี่น่าจะ ตายไปเลยนะทั้งทีม บัฟความเร็วให้บอลทองบอลทอง ulti มาครับผมบทขยี้ไป2ตัวสุริวระบด โดนบทขยี้ด้วยนะโอเคเด็กตัวแขนโอรมาน ตันปะ เฮ้ยตันโอ้สวยเกิน เด็กตัวแขนโอรมานไปเหมือนกัน โอเคบทขยี้ไป2ตัวครับ อะตอมิกครับผมตัดอะตอมมา ราก่อยครับจักรพรรดิเด็กเราอะตอมิกแล้วก็ตัดอะตอมไปเหมือนกัน ลาก่อยฟุบุกิ ใช่ปะฟุบุกิทีมของเขากำลังงงๆนะแทงท็อปอบและฟัดเวียง โอ้โหซูริโรโลแตกละ ฟุบุกิไปครับผมพายุนรก อาวุธ3ดาวด้วยปะเนี่ย ต้องออกไปดูใหม่นะเนี่ย โอเคตื่นเต้นอยู่นะครับเด็กรัวแขนโอลมานมา เฮ้ยมันดวงดีเกินตัน2รอบละ บอลทองอันติต่ออะอะตอมปาดมาอีกซ้ำมาอีก นั่นแหละโลแตกแล้วเรียบร้อย อะตอมิกครับผมตัดอะตอมมาอีกเรียบร้อยป่ะฟุบุกิฟุบุกิตายเป็นที่เรียบร้อยครับผมอะตอมิกเราก็ไปครับผมตัดอะตอมไปเหมือนกัน โอเคปู่บอมตีธรรมดา แทงท็อปอบและฟัดเวียง โดนเล่นอีกแล้วนะโลแตกยังไม่แตกครับเกนจิสายฟ้า ulti ไม่ตายครับผมจักรพรรดิเด็ก อุ้ยเสียดายจักรพรรดิเด็กไม่ตายอย่าตันเลยรอบนี้ ไม่ตันนะครับเตรียมตัวตายได้เลยครับผมตัวหลังนะ ไม่รอดแน่นอนครับ ไปครับผมร่างสลัวบินเตะ มันควรจะไม่รอดตั้งแต่รอบแรกละ แต่ว่าโดนตันก่อนนะครับอะตอมิกตัดอะตอมโอเค ปู่บอมตี แทงท็อปตีธรรมดามาเกนจิสายฟ้า ulti แทงท็อปหนานะ แต่ว่าก็เดี๋ยวโดนซูริวเราเก็บไปอยู่ดีครับผมร่างสลัวบินเตะ เรียบร้อยครับ มันได้ที่อ่ะขอเจอคอปู่บอมเตะทะลุคอปู่บอมโชว์หน่อยจะดีมากครับผม เจอป้าคอปู่บอมไม่รู้ครับผมว่าเป็นตัวอะไรแต่สู้ไปก่อนละ อ้าวคิดว่าจะมีจักรพรรดิเด็กก็มีจักรพรรดิเด็กร่างแรก โอเคมา พร้อมบวกครับผมเด็กรัวแขนโอลมานมาให้ตันไปเลย อย่างน้อยก็ไม่โดนซุยริวเราก็พอใจแล้วนะครับ บอลทองอันติโดนบทขยี้3ตัวหน้านะครับอะตอมซ้ำต่อครับผม ทัตสึมากิมาต่อครับพลังจิตทะลวง โอเคไม่โดนสถานะรับ damage ด้วยอะร่างสลัวบินเตะ เรียบร้อยครับคือแบบจับตายไปเลยนะ เด็กรัวแขนโอลมาน บทขยี้ไป3ตัวเกินไปมุ้ยนะครับ อะตอมซ้ำไปต่ออีกอะ ปู่บอมตี แทงท็อปโอบและฟัดเหวี่ยง ไม่น่ารอดแล้วนะครับ ถึงจะได้โล่ก็เถอะอะตอมิกตัดอะตอมมายังไม่มีตัวตายเลยนะตอนนี้ หน้ากากหวานตีมาเราโดนรับ damage ครับเกนจิสายฟ้าตีหน้ากากหวานไม่ยอมตายแต่ว่าไม่มีโล่นะครับ อ่ะร่างสลัวบินเตะไป โอ้โหมันช่างรวดเร็วมากๆเลย หมดยังหมดรอบยัง เฮ้ยได้อีกรอบนึงเอาดิเล่นให้หมดรอบนี้นะครับแล้วเราจะไปตีบอสกัน โอ้โหหมดแล้วเหรอไม่เจอตึงๆเลยอะ ไม่เจอตึงๆเลย ชิลเกิน มีจีนอส costume ด้วยปะเมื่อกี้เหมือนเห็นอยู่นะ อ่ะโอเคครับผมเราก็ได้เปิดก่อนครับร่างสลัวบินเตะ แรงจัดจัด รัวแขนโอรมานครับจักรพรรดิเด็ก อ่ะโอเคอะตอมิกตัดอะตอม เรียบร้อยยังเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วไม่ได้มีอะไรมากอีก3แต้มไม่ให้เรานะ โอเคเดี๋ยวเราไปตีบอสกันเลย ตีบอสเราน่าจะต้องใช้บาคุซันด้วยนะ ถ้าจะสู้กับโบลอสนี่คือลำบากแน่ครับ ขอใช้เป็นคอปู่บอมโจเซ่บาคุซัน เกนจิสายฟ้าอ๋อ buff damage ตัวที่มีโล่ โซนิกลงแทนละกันเพราะว่าบทขยี้ดีกว่า ฟุบุกินะครับผมโอ้โหเป็น5ดาวด้วย costume สุดๆเหมือนแบบต้องมารีวิวอีกทีจีนอส costume 5ดาวโอเค โอเคเอาปู่บอมยืนตรงนี้บาคุซันอ่ะโอเคเซตนี้ละกันในการตีบอสนะ ตัวรับ damage ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราต้องมีตัวบทขยี้นะครับ โอเคพลังจิตขึ้นหิน เฮ้ย ไม่น่าใช่แล้วแบบนี้โซนิกจะตายแล้วนะ โอเคมือมีดขุมนรกสับไป1.6 ล้าน โดนบทขยี้อะ ซุยริวโชว์เทพหน่อยแล้วกันนะครับผมร่างสลัวบินเตะ เกือบ3ล้านนะ โจเซ่ตีธรรมดาโอเค ไม่ได้เล่นตีบอสพลังน้อยนานนะไม่รู้ว่าเกริวมันแรงขนาดนี้อ่ะจนโล่ปู่บอมต้องแตกเลยอ่ะ โอเคไปครับผมมือมีดจากขุมนรกครับ ครั้งนี้ damage น่าจะได้เยอะกว่ารอบที่แล้ว 1.6 ล้านเหมือนเดิมปะ ไม่ได้ดู damage น่าจะ 1.6 ล้านเท่ากันปะ ซุยริวครับผมร่างสลัวบินเตะครับรอบนี้ damage จะอยู่ที่โอ้โห 4.1 ล้านอะครับก็เท่าตัว กดข้ามเลยแล้วกัน โอเคกดข้ามมานี่คือค้างเลยนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ID นี้ขายที่380 บาทเท่านั้นนะครับก็เป็นซุยริวอาวุธ3ดาวราคานี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆผมบอกเลยซุยริวอาวุธ3ดาวไม่ใช่แค่ซุยริวอาวุธ3ดาวซุยริวในราคา300อ่ะ มันไม่แทบไม่มีแล้วนะมันมีซุยริวแต่ว่ามันพ่วงกับตัวอื่นก็ขั้นต่ำกว่า500ขึ้นอ่ะ แต่อันนี้300บาทอาวุธ3ดาวก็380บาทอ่ะใครสนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
Disco 8.